บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมนะครับ พื้นเทงนี้นะครับ เกิดจากแรงบันดาลใจที่เจเอง นะครับ มอบ เงินส่วนหนึ่งให้กับอายะห์ลบ ก่อนจากนั้นคืออายะห์ให้ทุนมาก้อนหนึ่งในการทำธุรกิจ วันหนึ่งก็คืออายะห์ให้เงินก้อนนี้ลบเจให้เงินก้อนนี้ลบยะก็ให้เงินก้อนนี้ลบมากับเจลา นายยิบ เอาเบี้ยก้อนนี้ไปใช้หนี้ นะครับ เจบอกว่า สิ่งที่เจได้มาที่อายะห์ให้มานั้นมันมากกว่าพี่น้องคนอื่น
บับ
เพราะอายะห์นั้นมอบ วิชาความรู้
นมมัน
มอบวิชาลำบากที่ให้มีวันนี้
ปังอ่ะ
ถึงทีนี้พออายะห์ให้เบียร์นี้ลบมาเจก็เลยตั้งเนีย
มามั่งนี่ แบ่งกังดิ แบ่งกังนี่แบ่งกังลาดดิ
เลยว่ายะขนาด เราห้าเทสักแปลงหนึ่ง
แบ่งกังลาดแบ่งกังลาด
ห้าเทสักแปลงหนึ่งเพื่อที่จะมาทำ สามสิ่ง ทำไปด้วยกัน สิ่งที่หนึ่ง เจเข้าไปลูกที่ซอเลย สิ่งที่สอง จะต้องเอาวิชาความรู้ที่เป็นคุณประโยชน์ มาใช้เกิดประโยชน์สูงสุด ใช่ไหมครับ สิ่งที่สาม วะกอฟ ก็เลยตั้งใจได้ที่ดินแปลงนี้มา ด้วยเงินก้อนนั้น พอเสือดินแปลงนี้ก็ห้อยหากิจกรรมที่จะต้องทำ มีมีน มีบังมัด คอยเหลือมต้นโครงการนี้ ก็เลยได้ไปเจอกับยามอาหนึ่ง ในอดีตเชื่อว่าอัรกอม ทุกคนน่าจะรู้จักดี นะครับ ยิบเองก็เป็นศิษย์อัรกอมในสมัยอดีต ก็ได้เรียนกับ อัรกอม อัลกุรอาน อายะสอนกุรอานที่บ้าน เจเองก็เรียนกุรอานกับอายะที่บ้านและก็นึกสนุกกับไปเรียนกับอัรกอมตอนนั้นอัรกอมชาวบ้านอยู่ที่ซอยมิดยิง เจเรียนที่นั้น ถึงวันหนึ่งพอเราได้ไปเรียนที่นั้นเราเห็น ก็ลืมไปแล้วว่าอัรกอมในสมัยอดีตมันมีแล้ววันนี้มันมียอมอาหนึ่ง เชื่อว่า JISB Holding Global Ikhwan Global คือระดับโลก ด้วยการชี้นำอัลลอฮ์ฮิดายัตให้เจอยอมอานี อีกครั้งหนึ่ง อัลลอฮ์ส่งให้เจอแต่เจ๊ก็ลืมเลยว่าเจ๊นั้นไม่รู้จัก ว่า JSB คือใคร ยอมอานีคืออะไร ก็เกิดมาหลังจากอัรกอมในสมัย ที่มันล่มสลายไปแล้ว ท่านดาโตจุมัดมูฮัมหมัดอาดัมเป็นผู้ดูแล1 ใน 10 คน นะครับอยู่ของหนึ่งปทุม อยากจะรู้จักนายยิบคนนี้อัลลอฮ์ฮิดายะห์เราเนี่ยอยากจะเจอ อิสลามที่เกิดทำเศรษฐกิจอิสลามเหมือนที่นายยิบตั้งใจที่จะทำศูนย์แห่งนี้ ดาโตจุมัดก็มาหานายยิบ อยากเจอนายยิบนายยิบก็พาอายะไป ที่บ้านอิควาน บ้านบังมาดบ้านอิควาน พอหนังปุ๊บไม่ได้ไปบ้านหลังนั้น นานแล้ว ก็เงยไปเจอโลบผู้นำ10 คน แล้วดาโตจุมัดมูฮัมหมัดอาดัมก็คือ1 ใน 10 คนนั้น ที่นั่งอยู่ พอหนึ่งไอ้บ้านหลังนี้อัรกอมบังมาด มันก็เลยมีความรู้สึกว่ามันมีอะไรที่เชื่อมโยงกัน ก็เลยคิด แป๊บมาในใจว่ามันต้องมีอะไรสักสิ่งหนึ่งก็เลยบอกดาโตจุมัดว่า นายยิบคนนี้ เคยเป็นลูกศิษย์อัรกอม ดาโตจุมัดก็ไม่เชื่อ พอวันนางปุ๊บ ตั้งเรื่องเล่าทั้งหมดเจก็ใช้วิธี ที่จะนำเสนอด้วยให้แกเห็นภาพ
อืม
นัสอาลูกะยามันฮุวัลลอฮุลลซีลา อิลาฮะอิลดาโตจุมัดก็ รอง99พระนามของอัลลอฮ์ด้วย แกตอบโต้ ใช่แล้วลูกศิษย์อัรกอม
อืม
อัรกอมเขาจะใช้กระบวนการในการใช้นาเชต อ่านกุรอาน อ่านชื่อพระนาม99ชื่อของ อัลลอฮ์ก่อน แกว่าใช่แหละ หลังจากนั้นจะตกผลึก ลาวต่อไปลาวะดาโตจุมัดก็พยายามที่จะเล่าเรื่องเล่าทั้งหมดให้นายยิบสาม ก็เชิญนายยิบ คนเดียวในจังหวัดสตูล แล้วก็ นักธุรกิจจากประเทศมาเลเซีย เขาก็คอยต้อนรับเรา นักธุรกิจ ของกรุงเทพส่วนหนึ่งที่มาสมทบ จากหาดใหญ่ส่วนหนึ่งมาสมทบเขาจัดงานเมาลิด เทจิตรา
อืม
นายยิบก็ไป พอไปเห็น ระบบกิจกรรมของยามะห์ JSB Holding เนี่ย เขาทำงานเมาลิด แล้วเขาทำการซิยาเราะห์
อืม
ตียาเราะห์และก็ดะวะห์ไปพร้อมๆกัน มันตรงกับหัวใจ ของเขาเรียก มันตรงกับหัวใจ ต้องทำการค้า ต้องเยี่ยมเยียน เราต้องทำการดะวะห์ไปพร้อมๆกัน พอหลังจากนั้นกลับมาหาอายะ ยะเจเจอแล้ว เจเจอแล้ว เทดินที่เราจะทำสามสิ่ง วะกัฟโลแล้วเราจะทำอะไร วิชาความโลเราจะทำอะไร เป็นโลกที่ซ้อนแล้วเป็นเหลืองของ โลกที่จะต้องทำให้กับ บุพการีเรา ก็เลยบอกอายะว่า เราจะมอบที่ดินแปลงนี้ เพื่อสาธารณประโยชน์ แล้วตั้งในใจเลยวันมอบให้กับ มูลนิธิที่อยู่ในประเทศไทยที่ดาโตจุมัดหนึ่งในองค์กรของ JSB เป็นคนดูแลของประเทศไทยนั้น มูลนิธิเพื่อพาดรภาแห่งประเทศไทย ก็ทำพิธีมอบกัน วันนั้น มีปังะ ไปเป็น สักขีพยาน มีปะสากร ไปรวมกิจกรรมงานมอบที่ดินวากอฟนี้โดยอายะเป็นคนมอบ นะครับ ตรงนี้ยังตั้งเนียเจตนารมณ์ว่าเรายังคงทำเป็นพื้นที่สำหรับสาธารณประโยชน์นั่นแหละ โดยจะใช้พื้นที่นี้ ด้วยสโลแกนเดิม บำนาญความรู้เพื่อโลกนี้สู่โลกหน้าก็คือทำดูเนี่ยไปสู่อาคราช ก็เลยอยากจะเอา บำนาญความรู้เนี่ยเล็กเดียวแต่บางงานถามว่ามีโมเดลอะไรบำนาญความรู้เทมันสตอรี่ที่เด่นชัดที่สุดก็คือ ความรู้ของคนที่เขาเก็บเกี่ยวประสบการณ์กันคือผู้สูงอายุ ในเมื่อเขามีอยู่เต็ม ความรู้สึกเขาในสติปัญญาที่เขามีมาตั้งแต่เล็กจนเขานี่จะ ลงไปในอารัมบาซัตแล้วนะ และก็จะไปคอรอคอยวันโลกที่อัลลอฮ์จะ มอบให้เรานั้น มันจะมีอะไรที่มันจะพาไปวันนู้น เจก็เลยอยากจะทำปอนอคนแก่ตรงนี้ครับ เพื่อให้คนแก่ที่เขามีวิชาความรู้มาถ่ายทอดให้กับลุนสู้ลุน ให้มันตอบโจทย์ไปเรื่อยๆจนตราบวันที่สุดท้ายที่มันจะเป็นจริง นั่นก็คือสิ่งที่มันตั้งใจคิดว่าตรงนี้ เราทำกัน ทุกวัน มีมีนมีบางมัดเด็กเดียวนะครับแล้วก็มีนายิบ แล้วก็มีปลาซาคอนนี่มาทุกเช้าครับ แต่เห็นปลาซาคอนแปลผ้ามีดมาแล้วนั่นก็คือตรงนี้ปลาซาคอน มาช่วยตรงนี้ทุกวันและอายาโซบนี่ก็มาอาทิตย์ละไม่ต่ำแต่ครั้งถึงสองครั้งเหมือนกัน นี่คือวัตถุประสงค์หลักที่การทำพื้นที่แห่งนี้เพราะว่าเจอแล้วว่าโมเดลอิสลามที่เราจะต้องทำนั้นเราต้องหาโมเดลที่มันฉาย แล้วก็เอาโมเดลนั้นมาซ่อให้เกิดแสงสว่าง ในตัวเองและก็สู่สังคม ที่นี่จะเป็นมุมินมืออาชีพได้ ตามคำที่ดาโตจุมัดบอกก็คือต้องเป็นคนที่มีคุณประโยชน์กับตัวเองและก็คนอื่น ครับผมนี่ก็คือ เรื่องราวที่พื้นแผ่นดินนี้ทุกคนจะได้รู้จะได้เห็นวัตถุประสงค์หลัก ที่จะได้ทำมา เพื่อว่ามี อะไรที่จะช่วยชี้แนะนายยิบและก็กลุ่มของนายยิบเองเนี่ยนะครับก็ยินดีเจอตรงไหนก็ทักทายนายยิบก็ ยินดีให้การ ช่วยเหลืออื่นๆด้วยครับผมเพราะว่าตั้งใจเนียดแล้วก็ต้องทำให้มันสำเร็จครับผมขอให้ทุกคนได้ช่วยดูอาครับ
แล้วที่ดินตั้งกี่ไร่ครับ
3 รายกับ1งานครับ